สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนดูสิ ว่าจะไปตกปลาเลยแวะมาดู เขาหลังบ้าน อยู่หลังบ้านเนี่ยค่ะ ดูกำลังเกิดตุปูติปิ ดูกำลังแตกออกก็เยอะอุ้ยดู ต้นนี้ทั้งต้นเลยเนี่ยดูข้างบนอู้อย่างงามเลย งามคักงามแน่ยังไอ้นี่อยู่เลย ดูโอ้ยโดนฝน2-3 วันที่แล้วเนี่ยให้ดูเนี่ยดูก็กำลังแตกขึ้นก็เยอะเนี่ยกำลังออก ดูทั้งต้นเลยต้นนี้นะมันเนี่ยต้นนี้ยาวทั้งต้นเลย แต่ไม่รู้อันนี้ยังไม่เห็นเลย ไม่รู้มีหรือเปล่าตรงนี้ ต้องจับพลิกดูดู อันนี้คือต้นมันที่มันต้นดูข้างบนเนี่ยดูกำลังแกงพอดีอร่อยอร่อยเลย ได้แกงหนึ่งพอดี เดี๋ยวไปตบปลาก่อน ตบปลาเสร็จเดี๋ยวจะเข้ามาเอาเพราะมันอยู่ไม่ไกล อยู่เขาหลังบ้านเนี่ยดูมันจะขึ้นตามต้นไม้ที่มันตายแล้วเขาเรียกต้นอะไร Poplar tree ก็จะขึ้นเนี่ยจะขึ้นต้นแบบนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวออกไปเอาเบ็ดตกปลาไปตกปลากันก่อนเก็บมาแล้วนะคะเห็ดนางรมค่ะ ได้ก็ตะกร้าหนึ่งพอดี เดี๋ยวจะเอาไปล้างไปทำความสะอาด อาจจะแกงใส่หน่อไม้ค่ะฝากทุกท่านด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ